ทำสิ่งเล็กๆนี้นะคะเพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตค่ะข้อที่หนึ่งคุณต้องเป็นคนที่สื่อสารเป็นค่ะบางคนนะคะสื่อสารไม่เป็นแต่บางคนเนี่ยสื่อสารเป็นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณเป็นคนหนึ่งที่สื่อสารเป็นคุณจงใช้เรื่องของการพูดการสื่อสารนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะมีหลายๆคนค่ะอยากที่จะพูดเก่งมีหลายๆคนอยากที่จะสื่อสารเป็นโน้มน้าวคนได้เราลองสังเกตดูไหมคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในงานขายหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้นะคะจะมีทักษะในเรื่องของการพูดเพราะว่าถ้าเขาเป็นหัวหน้างานเขาไม่มีทักษะในการสื่อสารบางทีเนี่ยเวลาเขาสั่งงานลูกน้องเนี่ยมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้หรือถ้าหากว่าเขาเป็นนักขายแต่เขาไม่มีวิธีการสื่อสารที่ดีเขาก็โน้มน้าวใจคนไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ให้ฝึกเรื่องของการสื่อสารนะคะและข้อที่สองค่ะเวลาคุณรู้สึกยังไงกับคนอื่นให้คุณแสดงออกไปเลยค่ะบางคนนะคะอยากจะบอกรักก็ไม่กล้าบอกบางคนอยากจะขอโทษก็ไม่กล้าพูดบางคนอยากจะให้คนอื่นช่วยเหลืออะไรก็ไม่พูดจำไว้เลยนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่พูดคนที่เขาอยู่ด้วยกับเราหรือคนที่ทำงานด้วยกันกับเราเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเราเนี่ยคิดอะไรอยู่เราต้องการให้เขาช่วยไหมเราไม่สบายใจเรื่องไหนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดคุณทำไม่ได้คุณไปขอความช่วยเหลือหรือคุณอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออะไรเขาคุณก็บอกเขาไปเลยค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่พูดบางทีเนี่ยพอถึงเวลาที่คุณอยากจะพูดคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดแล้วเพราะคนที่คุณอยากจะพูดจริงๆอาจจะไม่ได้อยู่ให้คุณพูดให้เขาฟังนะคะและข้อที่สามนะคะสิ่งเล็กๆที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายเราอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จสิ่งแรกเลยก็คือร่างกายของเราเนี่ยค่ะต้องพร้อมก่อนคุณจำเป็นที่จะต้องทานอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายคุณจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายบ้างเพราะเมื่อไหร่ที่ร่างกายคุณแข็งแรงนะคะมันจะทำให้สมองของคุณค่ะคิดไอเดียหรือว่าลงมือทำอะไรที่คุณอยากทำเนี่ยได้เต็มที่แต่ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ดูแลร่างกายของเราเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยเราอยากทำนั่นอยากทำนี่แต่สุขภาพของเราเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะลองเอาเรื่องเล็กๆสามเรื่องนี้ไปปรับใช้ดูค่ะพี่หญิงเชื่อว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ